คือคุณแม่พี่อ่ะเขาคุณแม่พี่นี่ก็ ก็ ก็รักในหลวงนะรัชกาลที่เก้าพี่ก็รักรักท่านนะ คือบางทีเราต้องแยกแยะแยกแยกแยะให้ออกว่าเรารักเรารักเพราะอะไรเราไม่รักเพราะอะไรอะไรเงี้ย พี่เห็นด้วยนะ พี่เห็นด้วยในในคำว่า ประชาธิปไตยมั้งเรากำลังเรียกร้องว่า อะไรควรเป็นประชาธิปไตยเป็นยังไง เรารู้บุญคุณกษัตริย์เราเรารู้ว่าเราเติบโตจาก อดีตมาเป็นยังไงเพียงแต่ว่าตอบคำถามเขาหน่อยว่า มันเป็นไปไม่ได้หรือมันเป็นไปหรือมันเป็นไปได้หรืออะไรแค่นี้ คือจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเงินมหาศาลขนาดนั้นนะมันอาจจะมีในส่วนที่ในข้อมูลนั้นที่เรามองไม่เห็นว่ามันต้องถูกไปใช้จ่ายอะไรอย่างจริงๆมันเลยจุดที่เราแตะไม่ได้ไปแล้วมันเป็นจุดที่เด็กทุกวันนี้เขาจะแตะแล้วแล้วแล้วเขาตั้งคำถามแล้วแล้วทำไมไม่มีใครตอบเขาแค่นั้นเอง
รัฐบาลควรรู้ว่าความรักความศรัทธาไม่อาจเกิดขึ้นได้จากการบังคับ พยายามรักษาศรัทธาของประชาชนต่อสถาบันกษัตริย์เอาไว้ เพื่อให้สถาบันกษัตริย์ได้ตั้งอยู่คู่แผ่นดินไทยต่อไป นี่เป็นคำแนะนำจากเรา
สำหรับพี่พี่ว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วอะมันเป็นรุ่นที่เราต้องก้าวไปข้างหน้าที่ไม่ใช่เลยรุ่นพี่ที่อยู่ในความกลัวหรือความไม่กล้าถามหรือปล่อยให้ให้สังคมมันเป็นไปแบบเนี้ยสำหรับตัวพี่มั้งอย่าเรียกรุ่นพี่สำหรับตัวพี่บางทีพี่อาจจะมีการเพิกเฉยบ้างแต่เด็กรุ่นนี้เขาไม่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 เอาแล้วซึ่งพี่คิดว่ามันดีมันมันถ้าเรา เราฟังกันจริงๆมันจะมีส่วนที่ดีที่มันจะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า
การที่พี่ออกมาพูดประเด็นเนี้ย พี่กลัวไหม
ถ้าถามว่ากลัวไหมก็ต้องตอบว่าว่ากลัวเพราะมันมีคนที่พี่รู้จักไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยกับอะไรอะไรแบบแบบนี้ ก็ต้องยอมรับผลนั้นมั้ง เพราะเราก็ไม่ได้คิด เราไม่ได้คิดร้ายกับใครเราคิดว่าเราก็แค่ ลองคิดคิดคิดแบบนี้มันก็ไม่ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไร ความกล้าของเด็กเนี่ย มันบริสุทธิ์ หรือไม่บริสุทธิ์ไปตัดสินด้วยตาอย่าตัดสินด้วยข้อมูล ไปตัดสินด้วยสิ่งที่เห็น ไปตัดสินเรื่องความสนุกของเขาความที่เขามีพลัง ของเขา เราก็จะได้ เอามาสอนให้ตัวเองเออ เด็กมันกล้าเดี๋ยวมันสอนให้เรากล้าดี